สามสี่ท่านเนาะ
พบปะพูดคุยกับชุมชนชาวไทยในเนเธอร์แลนด์
พระมหาจำเริญเขมวีโรประธานสงฆ์ หลังจากนั้นก็จะได้ให้เป็นหน้าที่ของ ทั้งคนไทยทั้งคนต่างประเทศ อะระหังสัมมาสัมพุทธ พุทธชินราช
ผมชื่ออสิทธิ์ ม้ามณีนะครับ เป็นเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศเนเธอร์แลนด์
เพราะที่ที่ผ่านมาทางกระทรวงต่างประเทศเราก็เพิ่งสองตัวสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะสปปสตงนี่คือตรวจเงินแผ่นดินไม่ถึงว่าเป็นเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินสามารถเข้าไปช่วยนะครับพี่น้องคนมีทะเบียนได้ก็มีความไม่ได้มันก็เกิดปัญหาผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นผู้ไปตรวจสอบ ว่าใน สิบสอง หน้าที่เนี่ย หน่วยงานของรัฐได้ทำได้ครบถ้วนสมบูรณ์หรือยัง ไม่สามารถจะดึงสินค้าพวกนี้ออกมาได้เพราะไม่มีอำนาจตามกฎหมาย
มันก็ไม่ใช่หนักหนาอะไรขนาดนั้นนะครับ
เรามีสิทธิแล้วเราก็มีหน้าที่ตามมานะครับ
อาจจะมันอาจจะได้ผลไวขึ้น
ก็เลยจะไม่ถึงเราเพราะว่าเขาจะมีหน่วยงาน รับเป็นท่อนๆไป
ต่างๆนะคะกับกับทาง ดี เอส ไอ นะคะ
นะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ
เลยนะคะ เค้กมะพร้าวใบเตยโฮม ขอบคุณคุณวิทย์ด้วยนะคะเป็นที่ปรึกษาให้กับ ดี เอส ไอ นะคะ